สวัสดีผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาลูกเสือเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงกันนะคะ สาระสำคัญ ความกล้าและการตัดสินใจในการแสดงออก เป็นการช่วยเสริมความเชื่อมั่นในตนเอง จุดประสงค์การเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ปลายทาง ร้องเพลงลูกเสือได้ จุดประสงค์เรียนรู้นำทาง ร้องเพลงลูกเสือทั่วไปได้หนึ่งเพลง ร้องเพลงลูกเสือบังคับได้หนึ่งเพลง เนื้อหาการร้องเพลงนะคะ การร้องเพลงเป็นความสุขสนุกสนาน ผ่อนคลายความตึงเครียด เนื้อเพลงอาจจะเป็นสื่อช่วยปลูกฝังความสามัคคี ความรักชาติบ้านเมือง ความกตัญญู และช่วยให้จำบทเรียนได้ง่ายขึ้น และแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งเป็นการเสริมสร้างสุขภาพทางกายและทางจิตใจได้เป็นอย่างดี ลูกเสือควรฝึกหัดร้องเพลงและทำท่าทางประกอบการร้องเพลง จะทำให้ผ่อนคลายความตึงเครียด และเป็นการหาความสุข สนุกรื่นเริง ให้แก่ตนเองและผู้อื่นนะคะ แล้ววันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเพลงลูกเสือให้นักเรียนได้ฝึกร้องกันนะคะ พร้อมแล้วไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
เอาฮาเฮฮาชักช้าอยู่ใหญ่ เอาฮาให้จงรีบไปให้ทันเวลา เอาเร็วเข้าสิดูให้ดีเขามีใหม่มา เอาฮาเฮฮาพร้อมใจกันมาพบหน้าพร้อมกัน เอาฮาเฮฮาชักช้าอยู่ใหญ่ เอาฮาให้จงรีบไปให้ทันเวลา เอาเร็วเข้าสิดูให้ดีเขามีใหม่มา เอาฮาเฮฮาพร้อมใจกันมาพบหน้าพร้อมกัน เฮ พร้อมใจมาเรียน หา ภาคเพียรบากบัน มาสิมาสิมาสิเร็วครันให้ทันเวลา เอาให้ฮา ชักช้าอยู่ใหญ่ เอาฮาให้จงรีบไปให้ทันเวลา เอาเร็วเข้าสิดูให้ดีเขามีใหม่มา เอาฮาเฮฮาพร้อมใจกันมาพร้อมหน้าพร้อมกัน เอาฮาเฮฮา ชักช้าอยู่ใหญ่ เอาฮาให้จงรีบไปให้ทันเวลา เอาเร็วเข้าสิดูให้ดีเขามีใหม่มา เอาฮาเฮฮาพร้อมใจกันมาพร้อมหน้าพร้อมกัน เฮ พร้อมใจมาเรียน หา ภาคเพียรบากบัน มาสิมาสิมาสิเร็วครันให้ทันเวลา
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาที่เขารบกัน มือขวาที่เขารบกัน ยื่นซ้ายออกมาพลันจับมือจับมือ จับมือนั่นหมายถึงมิตร เหมือนญาติสนิทควรคิดยึดถือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ เพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาที่เขารบกัน มือขวาที่เขารบกัน ยื่นซ้ายออกมาพลันจับมือจับมือ จับมือนั่นหมายถึงมิตร เหมือนญาติสนิทควรคิดยึดถือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ เพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน